สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik กับพามารู้จัก ผักพื้นบ้านครับพี่น้องครับ ผักกาดปลิวครับ เป็นผักที่เกิดในที่ซุ่มน้ำครับพี่น้องครับ ผักกาดปลิว มาเกิดในที่ซุ่มน้ำที่นี่ก็คือลำน้ำอูนครับ ลำน้ำสาขาของลำน้ำสงคราม ลำน้ำสงน้ำโขงครับพี่น้องครับมาเบิ่งผักกาดปลิวครับพี่น้องครับ ผักกาดปลิวครับ เบื้องใบของเขายักษ์ๆจังสิละครับพี่น้องครับ เป็นผักที่ใส่กินมาแต่โบราณครับ กลิ่นหอมครับ กลิ่นหอมเหมือนผักชีต่างๆนะครับ กลิ่นหอมฉุนครับนี่ครับ เขาจะปลิวแบบนี้ครับ เวลาหมากผลของเขาแก่ครับ อันนี้ผลอ่อนของเขา จะงุ่มลงอย่างสี่ครับ ผักกาดปลิวครับ ผลแก่ของเขาจะหายงุ่มครับ และจะปลิวไปตามลมอย่างสี่ครับ นี่ผลของเขาครับ ผักกาดปลิวครับ ผักพื้นบ้าน มีสื่อท้องถิ่นต่างๆทั่วไทยครับ หญ้าดอกฟุ้ง ผักกาดช่าง หญ้าคออ่อน ผักเพชรแมว ผักกาดลม ชอบขึ้นตาม ทุ่งนาและก็ที่ชื้นริมน้ำครับพี่น้องครับ มีกลิ่นหอมฉุนครับ เวลามีดอกจะออกดอกงุ่มลงอย่างสี่ครับ ประโยชน์ครับ ใส่เป็นผักเคียงครับ สรรพคุณทางสมุนไพรครับ ใส่กินสดและปรุงเป็นอาหารต่างๆครับ ใส่ตากแห้งเป็นต้มน้ำดื่มก็ได้ครับ เป็นสมุนไพรช่วยบำรุงหัวใจครับ และก็ช่วยบำรุงโลหิต เป็น สมุนไพรแก้ซางได้ครับพี่น้องครับ แก้อาการครั่นเนื้อครั่นตัวครับ ต้มน้ำดื่มหรือว่ากินใบสดของเขาครับพี่น้องครับ และ คน คนพื้นบ้านนครพนมกะ คนพื้นบ้านนครพนมจะ ใส่กินกับลาบกับก้อยมาแต่โบราณครับพี่น้องครับ ตามลำน้ำนี่ครับปลาหลายครับปลาลำน้ำนี่ครับ กินกับ ลาบกับก้อยมาแต่โบราณครับผักกาดปลิวครับ ประโยชน์ของเขาครับ นำมาต้มให้หมูกินได้ครับพี่น้องครับ และก็ใส่เป็นผักเคียงของคนคนก็ได้ครับพี่น้องครับ ถ้ากินเป็นผักสดครับ กินหอมฉุน เป็นตะดีท้องครับ หอมฉุน กินกับลาบกับก้อยกับปิ้งปลาครับ หอม ครับ ผักกาดปลิวครับ ผักพื้นบ้านครับ มักเกิดในที่ ซุ่มน้ำครับ สรรพคุณกะ กินกับลาบกับก้อยครับ มาแต่โบราณครับ ประโยชน์ทั้งสมุนไพรครับ ใส่ตากแห้งต้มน้ำดื่มครับ สรรพคุณกะ ช่วยบำรุงหัวใจครับ ช่วยบำรุงโลหิต แก้อาการครั่นเนื้อครั่นตัวครับ ใส่กินเป็นผักสดมาแต่โบราณครับ ครับ อุ๊ย ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik กับพามารู้จักผักกาดปลิวครับ ที่เป็นผักพื้นบ้านโบราณครับ ที่ใส่กินมาแต่โบราณครับพี่น้องครับ ที่เป็นสมุนไพรพร้อมครับผักกาดปลิวครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ